กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive โดยคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำทีมตีความโกรธของเซตนะครับผมนะตั้งแต่ชั้น 74 ลงไปนะครับนะใช้ตัวละครอะไรบ้างนะครับผมนะและถ้าเกิดไม่มีตัวละครตัวไหนสามารถใช้ใครแทนได้บ้างนะครับผมนะคลิปนี้จะมาแนะนำกันนะครับและเช่นเดิมครับผมหากต้องการเติมเงินเกม BlueArchive ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมของเราครับ เรือจิโร่เติมได้กันได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวละครที่สามารถใช้แทนนะครับผมนะ แล้วก็ตัวที่สามารถใช้ลงได้นะครับผมนะสำหรับเซตเกาะแดงนะครับผมนะก็มีดังต่อไปนี้เลยครับ นะครับ top damage ครับผมนะก็ต้องโยนให้ตัวของโยชิมินะครับผมแบรนด์นะครับผมนะต้องบอกเลยว่านี่คือตัวที่ top damage ที่ดีที่สุดในรอบนี้นะ การที่เอาน้องมีนะครับผมการที่เราสามารถใช้ตัวละครน้องแกหรือยืมเพื่อนมาใช้นะครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีต่อชีวิตมากๆนะครับตัวละครรองมาครับผมก็คือตัวของโนโนมิซัมเมอร์นะครับนะถ้าจะใช้คู่กันนะครับผมทั้งโนโนมิแล้วก็โยชิมิได้นะครับผมอันนี้ก็จัดไปครับผมนะแต่ control damage ให้ดีก็แล้วกันเพราะว่าบอสหลังๆครับผมถือว่าค่อนข้างจะตีหนักหน่วงใช้ได้เลย ถ้าเกิด control heal ไม่ดีก็อาจจะตีแตกได้นะครับตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ต่อมาครับผมตัวละครที่พอใช้ได้นะครับผมนะก็แนะนำตัวแรกครับผมตัวของฮินะเดรสน้องฮินะนะครับผมเป้าหมายหลักก็น่าจะเป็นในเรื่องของการเคลียร์บอลแดงนะครับผมนะเพราะว่ามันจะมีลูกบอลแดงโผล่มาเนี่ยเราก็สามารถใช้ฮินะครับยิงเคลียร์ตรงส่วนนี้ได้เลยนะหรือจะใช้ตัวละครครับผมอย่างตัวละครอื่นอย่างอิริซัมเมอร์นะครับผมนะหรือจะเป็นตัวอาซุสะนะครับผมฮินะหรืออาคาริก็ได้นะถึงแม้ตัวละครเกาะเหลืองนะครับผมนะถามว่าชั้น74ลงได้ไหมถ้า control damage ดีๆก็ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่นะครับผมนะสำหรับ3ตัวนี้นะเพราะว่าผมลองใช้ดูแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาคลิปให้ดีให้ดูด้วยนะ ตัวฮิวนะครับผมนะตัวฮิวก็จะมีหลักๆครับผมก็มีตัวของโคฮารุนะครับผมนะฮาสโกะนะครับโคโคนะนะครับผมนะชิคุเระออนเซนนะครับผมนะฮานาโกะแล้วก็ตัวของเซเรนะนะครับไม่ต้องใส่ยกไปเยอะนะครับผมนะเราจะเลือกครับผมตัวที่สำคัญนะครับผมนะตัวส่วนนี้ก็ไปปรับลองดูใช้ได้ดูนะครับตัวละครสนับสนุนหลักนะครับผมนะถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะก็จะมีตัวของโคทามะนะครับผมนะอาโกะเดรสครับลุงโฮนะครับผมนะแล้วก็ นากิสะนะครับผมนะชิซุโกะซัมเมอร์ครับแล้วก็จะมีตัวของ ชิโรโกะซัมเมอร์แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับผมก็คือตัวของน้อง คาซุสะแบรนด์นะครับนะอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าก็ถือว่าใครที่มีแค่โยชิมิครับผมนะก็สามารถใช้ได้นะใครไม่มีคาซุสะก็สามารถใช้ตัวละครตัวอื่นแทนไปได้ครับ แล้วก็ตัวสนับสนุนรองนะครับผมนะถ้าเกิดขาดตัวละครตัวไหนมาก็สามารถใช้ตัวละครเหล่านี้แทนได้ก็จะมีตัวของมิกุนะครับผมนะอาโกะนะครับผมอายาเนะนะครับนะอายาเนะเนี่ยเราไม่ได้เรียกออกมานะเราแค่ต้องการ skill น้องแกเฉยๆนะครับนะแล้วก็ตัวของเอมินะครับนะก็จะเป็นตัวกลางโล่นะครับผมแล้วก็ดึงตัวละครเราด้วย แล้วก็สุดท้ายครับผมก็คือตัวของ ฮิบารินะครับผมแล้วก็ตัวของฟูกะปีใหม่นะก็เอาไว้ลดค่าคอร์สนะครับผมนะโยชิมินะครับผมนะ ก็แต่ส่วนใหญ่ก็ค่อยๆไล่มากกว่าก็ได้นะแต่ใครจะไปลดค่าคอร์สก็ได้เผื่อจะได้ skill ฮานาโกะไวขึ้นอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับนะ โอเคนะครับผมนะมาดูในส่วนของทีมที่ตาเบลใช้ลุยกันดีกว่านะครับนะตาเบลใช้ยังไงนะครับจัดทีมไงชั้น74ครับ ก็ผมจะพยายามใช้ทีมแบบขาดๆนิดๆหน่อยๆนะเพื่อจะให้บางขั้นนะครับผมตัวละครไม่ครบก็สามารถใช้ลุยได้นะก็หลักๆครับผมนะต้องบอกว่าที่ขาดไม่ได้จริงๆนะครับผมนะก็น่าจะเป็นตัวของลูโฮนะครับผมนะลูโฮแล้วก็อาโกะนี่ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะเพราะว่ายังไงก็ต้องการตัวเร่งค่าคอร์สนะครับผมแล้วก็ buff กระสุนแดงให้กับปาร์ตี้จะดีมากนะอาโกะก็จะด้วยเรื่องของการ buff crit rate crit damage ให้กับปาร์ตี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะแล้วก็ตัวฮิวนะครับผมนะสักหนึ่งตัวนะอย่างเช่นตัวของฮานาโกะนะครับผมนะหรือจะเป็นชิวกุเระวาเซก็ได้ฮิวบูหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ buff หมู่นะครับผมก็คือโคทามะนะครับนะฮิวเดียวนะครับผมนะโคโคนะก็ถือว่าช่วยได้เยอะอยู่นะตรงส่วนนี้แล้วก็ damage นะครับผมนะที่พึ่งพาได้ครับผมอย่างตัวของโยชิมินะครับนะ โอเคนะครับโยชิมิของผมเนี่ยก็อยู่แค่ดีเอนะครับนะ
やっぱ私しかいないじゃない。
นะครับผม skill ของผมเนี่ยโยชิมิครับผมของผมยังอยู่แค่ tier 7อยู่นะ เนี่ยครับผมยังเป็นของ tier 7อยู่เลยนะเรื่องของพลังพับพลังการนะครับแต่ของหลักนี่ก็คือเป็นของ tier 9นะครับนะ อ่ะโอเคนะครับนะประมาณนี้ โอเคครับ skill เซตช่วงต้นนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะก็จะเป็นตัวของลูโฮนะครับผมนะโยชิมิอาโกะโคทามะและก็ตัวของชิซุโกะซัมเมอร์นะครับนะเพราะว่าเริ่มต้นเราจะใช้ชิซุโกะครับผมทำการดึงให้กับตัวละครให้มาอยู่ใกล้ๆกันลูโฮจะได้ buff ได้ทั่วถึงนะครับและเวลาฮิวก็จะฮิวง่ายด้วยนะเพราะว่าตัวละครมันยืนอยู่ครบเราก็จะได้กดแล้วก็ buff ทีเดียวได้ครบทุกตัวในเวลาเดียวกันครับ อ่ะโอเคครับทีนี้ก็ไปรอดูในส่วนของแนวทางการ run skill ได้เลยนะครับ โอเคนะครับเริ่มต้นนะครับผมนะก็ใช้ชิซุโกะก่อนก็ได้นะก็หลักๆครับผมเราต้องดึงนะครับผมนะตัวละครให้ปาร์ตี้ให้เข้ามาเพราะว่าสังเกตเลยฮีน่าผมจะอยู่นอกระยะนะครับนะตรงส่วนนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะใช้ชิซุโกะครับผมดึงตัวละครให้มารวมๆใกล้ๆกันนะเราจะได้ buff กันง่ายๆนะครับนะทีนี้โฮลูโฮผมก็สามารถ buff ได้ครบทุกตัวแล้วนะครับนะ แล้วก็ต่อครับผมในส่วนของ skill โยชิมินะครับนะก่อนเลยนะแล้วก็ตามด้วยโคทามะอาโกะนะครับผมนะทำการ buff เลือกให้ครบๆนะครับนะทีนี้เนี่ยใช้ตัวนี้ก็จะสามารถ buff ได้ครบทุกตัวแล้วนะครับนะนี่คือข้อเดียวชิซุโกะนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับ ที่เหลือครับผมนะก็พอ buff อะไรเสร็จแล้วก็ลดเกราะนะครับผมนะแล้วก็ตามด้วยโคโคนะนะครับนะรอฮิวเสานะครับ ก็เสร็จละ ที่เหลือครับผมก็รอสะสมค่าคอร์สนะครับนะ ก็น่าจะประมาณเกือบ16 17นะครับนะแล้วก็ค่อยใช้ skill ของโฮชิโนะก่อนนะครับ นะครับผมนะ พอ skill โฮชิโนะเสร็จปุ๊บนะครับนะก็ต่อเลยครับผมนะในส่วนของพวก skill buff ทั่วไปนะครับนะ อันนี้โยชิมิก็จะใช้ต่อก็ได้นะเพราะว่าเผอิญเราก็ใช้ตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะครับนะไหวอยู่ โอเคนะครับนะ ก็พอบอลแดงมาปุ๊บก็เอาฮินะไล่ยิงนะครับตรงส่วนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับก็เตรียม skill ให้พร้อมนะครับโดยหลักๆเนี่ยฮินะนะครับผมนะเราก็จะใช้นะครับผมนะตอนที่ buff มัน ได้ทุกคนนะครับนะก็เอาฮินะเล็งนะครับผมให้ buff เนี่ยโดนครบทุกคนให้เรียบร้อยนะ เล็งให้พร้อมนะครับ พอเข้าระยะปุ๊บนะได้ครบทุกคนแล้วก็ยิงนะครับนะแล้วก็ที่เหลือก็ตามด้วยโคทามะอาโกะนะครับผมนะแล้วก็โคโคนาฮิวเสานะครับ โอเคนะครับนะแล้วก็ยิงทิ้งไป3ดอกนะครับตาม step ไป
鮮やかに。これで終わり。
ที่เหลือก็ยิงรถโกงรถเกาะไปนะครับ ส่วนชิซุโกะเดี๋ยวเราจะใช้ตอนหลังนะเพราะว่าตอนที่บอสเวลาเหลือประมาณ1นาที2นาทีกว่าๆนะครับผมบอสจะอัดหนักมากเราจะใช้ชิซุโกะครับผมกลางโล่ให้ตีเราสามารถทน damage ไหวนะ โอเคนะครับนะตรงส่วนนี้ค่อยๆตีไปเรื่อยๆนะครับ รับลูโฮหมดก็รักษาไปนะครับผมเสามาร์กก็รักษาเสานะครับ แล้วก็ลดเกาะไปนะครับนะ ทีนี้ก็ตีไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตรงส่วนนี้ก็เอาฮานาโกะนะครับผมรักษาให้เรียบร้อย เอาให้ครบทุกตัวนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ช่วงเวลา2นาทีแล้วนะชิซุโกะเราจะเริ่มได้ใช้ละจังหวะนี้นะเพราะว่าน้องแกศัตรูเริ่มจะตีหนักละ บัฟให้เรียบร้อยก่อนนะครับฮินะครับผมเล็งให้ได้ครบทุกคนนะครับ ครบทุกคนแล้วก็ยิงนะที่เหลือก็ buff อาโกะไปครับ อันนี้ลืมยิงฮินะโอเคนะครับนะยิงให้เรียบร้อย เสาหมากก็จัดไปครับ ยิงรถเกาะให้เรียบร้อยนะ ตอนนี้ประมาณ2นาทีกว่าๆแล้วก็ใกล้เวลาที่เราจะได้ใช้ชิซุโกะละ ชิซุโกะเนี่ยจะสามารถเลือกได้แค่4เป้าหมายนะครับนะดังนั้นเนี่ยก็ต้องพยายามเล็งให้โดนตัวฮินะเข้าไว้นะวางใกล้ๆฮินะหน่อยตรงส่วนนี้ อันนี้ผมวางลึกไปนิดนึงนะครับนะฮินะเลยไม่ได้นะ ตรงส่วนนี้ต้องค่อยๆดึงมานิดนึงนะครับนะแต่ไม่เป็นไร จังหวะนี้ก็ค่อยๆ buff ไปนะครับนะเอาโคโคนาคิวแทนกันแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้ผมดึงไม่ได้นะครับนะไม่เป็นไรครับนะเดี๋ยวเราค่อยทำการเตรียมฮิวให้เรียบร้อยนะครับนะ โอเคครับที่เหลือก็ยิงแล้วทำ damage ไปเรื่อยๆนะ เปิดชีวิตไปก่อนนะครับ แล้วก็โคทามะนะครับนะ แล้วก็ตามด้วยตัวของอาโกะนะครับผมตาม step ไปครับแล้วก็โคโคนะนะจากการเสาให้เรียบร้อย
逃れられると思っていた。次もこの調子で。
ตรงนี้บอสก็จะตายแล้วครับนะแค่นี้เราก็อยู่รอดได้แล้ว ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็ค่อยๆตีครับยังไงก็ยังถือว่าพอไหวอยู่ระดับหนึ่งนะอันนี้ก็คือมัวจะไปนั่งมองบอลมากเกินไปลืมดูฮิวนะครับนะก็เลยปล่อยแตกไปแต่ไม่เป็นไรครับนะบอสก็ถือว่าแตกไปเรียบร้อยตามธรรมชาติก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะสำหรับแนวทางตีเซตนะครับผมชั้น 74 ลงไปนะครับผมนะสีเหลืองยังพอลงได้บ้างถ้าเกิด control ดีๆได้นะครับแล้วว่าขอบคุณที่รับฟังจนจบครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับบ๊ายบาย
いい感じですね。次もよろしくお願いします。
สวัสดีครับ